วันนี้เจี๊ยบวรพจน์พร้อมที่จะเป็นสส ของพี่น้องชาวเขต4อำเภอสตึกแขดดงบ้านด่านไปให้กำลังใจกันด้วยสำหรับเย็นนี้ วันนี้มาพบปะมาหอดมาจอดมาถึง มายืนยันด้วยแกนนำของพรรคถึงอำเภอสตึกบ้านเฮาครับพี่น้อง ออกมาโบกไม้โบกมือ ออกมาให้กำลังใจกันสวัสดีครับร้านค้าขอบคุณครับ นะครับผู้สมัครอยู่ทั้งรถกับแกนนำของพรรคครับเมื่อนี้ทั้งวันเราจะอยู่กันที่ จังหวัดบุรีรัมย์ สตึกของเฮาไปได้ไกลกว่านี้ สวัสดีพนักงานปั๊มน้ำมันพี่น้องมาเติมน้ำมันรถพร้อมครับ สตึกบุรีรัมย์บ้านเฮาไปได้ไกลกว่านี้อย่างแน่นอน
อย่าลืมอย่าพลาดอย่าละโอกาสอันดีงามครั้งนี้ครับการเลือกตั้งทุกครั้งคือโอกาสแห่งการเปลี่ยนแปลง การเลือกตั้งครั้งนี้ เอาสิเลือกผู้แทนไปตั้งรัฐบาลประชาชนครับวรพลเจี๊ยบเจี๊ยบครับเจี๊ยบเบอร์2พร้อมแล้วครับ เข้าคู่หากาเบอร์2ครับ บัตรสีเขียวบัตรสีชมพูกาเบอร์46ตั้งรัฐบาลประชาชนนำกันครับพี่น้องสตึกครับ
วรพจน์วิบูลย์วิริยะสกุลนะครับหมายเลข2ของเรา
อะไรนะครับ
คาราวานนะครับพรรคประชาชนมาถึงแล้วนะครับอำเภอสตึกนะครับ
ถ่ายอะไร
ขอคะแนนขอแรงใจจากชาวสตึกกาหมายเลข2นะครับเจี๊ยบวรพจน์นะวะ
ถ่ายสดไลฟ์เหรอ
เจี๊ยบวรพจน์วิบูลย์วิริยะสกุล
ไม่รู้เลยคราวนี้ทำไง
ได้เวลาส่งเจี๊ยบวรพจน์ไปปรับเบี้ยผู้สูงอายุจาก600เป็น
อันนี้เพจนี้เหรอ
1,000 กันแล้ว สวัสดีทุกท่านนะครับนวรัตน์การเกษตร ขอคะแนนให้กับเจี๊ยบวรพจน์เบอร์2ด้วยนะครับชาวสตึกทุกท่าน ผมวิโรจน์ ลักษณาดิศรหลายคนบอกเสียงคุ้นๆ AI หรือเปล่า เสียงจริงตัวจริงนะครับมาเยี่ยมชาวสตึกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอคะแนนให้กับเบอร์2เจี๊ยบวรพจน์นะครับวิบูลย์วิริยะสกุล
อัดประกอบนะครับสวัสดีครับ พี่น้องอยู่ด้านหน้านะครับได้ยินเสียงพวกเขาแล้ว เป็นคาราวานอีสานใต้ นะครับสายคมแฝกพวกเราวันนี้เดินทางมาเป็นวันที่3สำหรับการเดินสายปราศัย
สวัสดีค่ะ
หาเสียง
สวัสดีค่ะ
กับผู้สมัครของพรรคประชาชน
ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ขอบคุณที่โบกมือทักกวักมือเรียกนะครับ
สวัสดีค่ะ ฝากเบอร์ 2ด้วยนะคะเจี๊ยบวรพจน์เบอร์2ค่ะผู้สมัครพรรคสีส้มนะคะเจี๊ยบอมรัตน์วันนี้นะมาส่งอีกเจี๊ยบหนึ่งค่ะเจี๊ยบวรพจน์ค่ะคาราวานรัฐบาลประชาช
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น มาถึงพี่น้องอำเภอสตึกแล้วสวัสดีโรงพยาบาลสตึกนะคะโรงพยาบาลสวัสดีพี่น้องฝั่งนี้ด้วยนะคะคาราวานประชาชนเชิญชวนพี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกัน8 กุมภาพันธ์กาเบอร์2กาวรพจน์นะคะเป็นผู้แทนรา ราษฎรจากพรรคประชาชนค่ะวันนี้นะคะในรถหาเสียงมีวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะมีเสตีทวีศักดิ์นะคะผู้แทนคำพองเทพาคำเจี๊ยบอมรัตน์ช่วยกันนะคะเข้าคูหาแสดงพลังของคนสตึกด้วยกันครั้งนี้นะคะพี่น้องบุรีรัมย์เคยส่งให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลสวัสดีค่ะร้านขายน้ำขอบคุณที่โบกมือนะคะขอเสียงหน่อยนะคะเสียงของพี่น้องคนสตึกเสียงของพวกเราจะดังขึ้นมาได้ถ้าเราร่วมมือกันค่ะดังกันคนละทีไม่ได้ยินวันที่1คน1สิทธิ์มี1เสียงเท่าเทียมกันขอเสียงพี่น้องชาวสตึกบนรถคันนี้ค่ะวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะตัวจริงเสียงจริงค่ะมาหาพี่น้องเยี่ยมเยียนกันขอคะแนนให้วรพจน์เบอร์2นะคะส่งเขาเข้าไปเติมที่นั่งในสภาให้กับพรรคประชาชน เรายังต้องการสสอีกมากนะคะเพื่อจะสร้างรัฐบาลของเรา
ขอบคุณนะครับร้านอ้อยดอกไม้ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณกับการโบกไม้โบกมือครับนี่คือกำลังใจที่พวก
ร้านหมูย่าง ฝากเบอร์ 2